ที่นางจูน ใต้โต๊ะ
กินอะไรของข้าว
นางข้าวไปหาที่รักมัน
ปกติ
<laughs> นางข้าวบอกไปหาที่รักขอหอมหน่อย สมุนอาบน้ำเสร็จ พักผ่อนกายา นางข้าวไปอ้อนเอาอะไร ดู <laughs> ข้าว อ้อนดูอ้อน คือแบบ กอดทั้งตัว กอดทั้งตัว หนูหอมนะวันนี้หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลยนะที่รัก
ทุย
<laughs> หนูจะหอมนะหนูหอมทั้งร่างกายเลยนะ หัวจะหลดหางเลยนะวันนี้ ไม่สนเหรอที่รัก <laughs> ของหนูขาด <laughs> ข้าว
ดูมันคล่องตัวแล้วไป นี่
เดี๋ยวนั่นน้องหลับข้าวอย่าไปปลุกนะไอ้นี่มันโมโหร้ายนะมึง
แง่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 
กลางค่ำกลางคืนมันก็ตื่นขึ้นมาแง่ง ดึกดึกเดินเดิน สาม สองรอบมั้งเมื่อคืนเนี่ยพอตื่นขึ้นมาอันนั้นอ่ะ ปวดขาปวดกระดูกเพื่อนเนาะ เขาหลับกัน ไปหาจับ ไปจับแมงกระแทะปากโคตรเหม็นเลยเด้พวกนี้เวลามันนั่นแมงกระแทะ เพื่อนกินอีกต่างหากเด้